Chef on Train สนับสนุนโดย
แอสตาไฟเจอวันนี้รีบจัดก่อนหมดที่แมคโคร
ตอนนี้ถึงเวลาที่กรรมการและแขกรับเชิญพิเศษจะได้ชิมเมนู appetizer course จากบัสทีมสีดำกันแล้ว
สำหรับทีมสีดำนะคะ วันนี้นำเสนอมาเป็นคำแรกนะคะ อยากให้ทานจะเป็นหมี่กรอบหอยเชลล์โฮตาเตะกับสตรอเบอรี่ค่ะ แล้ว on top ด้วยคาเวียร์ค่ะคำแรก คำที่สองจะเป็น beef tartare นะคะที่อยู่ในกรวย แล้วก็คำที่สามนะคะจะเป็นน้ำพริกปูที่อยู่ในแตงกวาโรนะคะ แล้วก็ on top ด้วยไข่แดงค่ะ ส่วนคำสุดท้ายนะคะ จะเป็นรากบัวที่นำไปทอดยัดไส้กุ้งแล้ว on top ด้วยแซลมอน spicy ค่ะ
โฮตาเตะอันแรกครับตัวตัวหอยอ่ะดีมากแต่สำหรับผมเองมันไม่ได้ผ่านการย่างหรืออะไรมาเลยมันเป็นการเสิร์ฟดิบๆซึ่งแบบมันก็มันก็เป็นหอยที่หวานแล้วก็คุณภาพดีครับส่วนด้านบนเนี่ยติดหวานซึ่งผมรู้สึกว่าการที่เอาหวานเอาอาหารหวานๆมาเป็น appetizer มันทำให้ความอยากอาหารมันลดน้อยลงและเปิดเป็นคำแรกด้วย แล้วก็อันเนื้อเนี่ยครับอร่อยครับเหมาะกับการที่เป็น amuse-bouche มากครับก็ก็มีความกรอบมีความแบบอร่อยของเนื้อนะครับส่วนอันถัดไปที่เป็นปูอยากให้มีเนื้อปูชิ้นใหญ่ๆข้างใน มันมันเป็นเป็นเป็นเส้นๆแห้งๆข้างในเลยแล้วมันก็แบบเป็นแบบอะไรที่มันแบบเป็นน้ำข้างในอะครับก็อันนี้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นไข่ด้วยข้างในนะครับแล้วก็อันรากบัวไม่ได้รู้สึกโดดเด่นอะไรครับ
ต้องขอโทษก่อนเลย เพราะว่าคือ presentation น่ารักมาก แต่พอฉันทานอะคำแรกฉันรู้สึกถึงความหวานของหมี่ over หลาย ๆ อย่างเลย ตัวต่อไปเป็นปูค่ะ เห็นด้วยว่าควรจะเป็นชิ้นมากกว่า เราจะรู้สึกว่า อุ้ยเราได้เคี้ยวเนื้อปู แต่นี้มันกลายเป็นเส้น ๆ ชอบตัวรากบัว เพราะว่าปกติเราไม่ได้เป็นคนกินรากบัว คิดว่าอร่อยค่ะ ตัวนี้ชอบตัวนี้
ค่ะเชฟกิ๊กล่ะคะ
อันดับแรกคือบางชิ้นมันก็เล็กๆบางชิ้นก็ใหญ่ๆเนาะการกะ portion อาจจะผิดพลาดนิดหนึ่งเสิร์ฟมาเป็น appetizer นะมันควรจะกินภายในคำเดียวแล้วกินหมด เราเริ่มที่คำแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือหมี่กรอบเนาะหมี่กรอบอย่างที่เห็นด้วยกับตีชานะครับว่าหมี่กรอบเขามีความหวานอยู่แล้วเนาะสตรอเบอรี่ก็มีความหวาน หอยเชลล์มันก็มีความหวานธรรมชาติของมัน พอทุกอย่างรวมกันปุ๊บมันกลายเป็นอะไรซุปหวาน พอกินไปปุ๊บอันนี้อันแรกอันที่สองปุ๊บตัวแป้งที่เขาห่อมา มันกรวยมันก็ต้องกรอบเหมือนกัน เมื่อเดินเจอไอ้ตัวตัวเนื้อสัตว์เนาะ มันอาจจะแบบมีความเหนียว แต่ตัวเนื้อสัตว์อร่อยดีครับ มาส่วนตัวที่สามคือ ถ้าเขาจะเลือกไอ้ตัวปูที่เป็นเป็นเศษๆเงี้ยมาเขาควรจะบีบ บีบน้ำให้แห้ง ไปผัดให้มันให้กลิ่นมันความคาวมัน drop ลงมา แล้วก็มันจะทำให้แบบรสชาติดึงรสชาติขึ้นมาได้อร่อยมากกว่านี้ แล้วตัวสุดท้ายเลย ตัวรากบัวมันเหมือนเราเคี้ยวแป้งอะแป้งทอดทั้งอันอะมันแน่นไปหมดใช่ มันเหมือนเอารากบัวหนาๆมายัดไส้อะไรสักอย่าง แล้วก็ชุบแป้งทอดอีก มันเหมือนเรากิน ก้อนแป้งทอดอะ
การการกินอาหาร fine dining เนี่ยในแต่แต่ละจานมันคือการเดินทาง แล้วก็การไล่ระดับรสชาติของอาหารไปเรื่อยๆ แต่อันเนี้ย มันเดินมันเหมือนพายเรือในอ่างอะค่ะสามคำแรกที่เอออะไรไม่รู้คือมันหวานหวานเย็นเย็นหวานหวานเย็นเย็นๆแล้วก็ทะเลทะเลในในในจานหนึ่งเนี่ย ถ้าคำเล็กๆ หน้าตาน่ารักขนาดนี้ต้องเด็ดทุกคำอันเนี้ยน่ารักแต่ไม่น่าประทับใจ
เป็นยังไงบ้างคะ
มันไม่ตื่นเต้นอ่ะ มันไม่สามารถจดจำได้ แบบว่า สี่คำที่เสิร์ฟมาคืออะไร อันแรกคนอื่นอาจจะมองว่าหวานแต่สำหรับแต่มันเปรี้ยวโดด คำที่สองมันจืดแล้วมันจม อันที่สามกลับมาเปรี้ยว อันที่สี่มาจมอีกจนงงว่ามันมันสับสนในรสชาติแล้วมันมีความสวิง มันไม่มีความต่อเนื่อง มันไม่มี storytelling ในเรื่องราว มัน มันไม่ควรเป็น คู่ชิง
ตอนนี้บัสและบอลกำลังเตรียมวัตถุดิบเพื่อที่จะทำในเมนู pre-main course
อันนี้เป็นเนื้อปลาแซลมอนของแอโร่นะครับตามโจทย์วัตถุดิบที่พี่จอยบอกเราเมื่อกี้เนาะผมก็เอาออกมาจากแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำเตรียมในส่วนของเมนูนะครับชื่อว่าแซลมอนโมเสกเนาะ
บอลกำลังสไลด์ปลาแซลมอน โดยหั่นแซลมอนเป็นเส้นยาวๆ และใส่ซอสมิโซะลงไป หมักกับผิวและน้ำเลมอน คลุกผสมทิ้งไว้ สามสิบ นาทีเพื่อความหอมอร่อย แล้วนำไปห่อสาหร่ายจัดจานออกมาเป็นเมนูสลัดแซลมอนโมเสกนั่นเอง
เชื่อว่าบัสกับบอลเนี่ยไปทำการบ้านมาค่อนข้างหนัก แล้วก็โจทย์วันนี้เหลือแค่เขาสองคน ทีนี้เทคนิคกะเทคนิคอ่ะจะมา battle กันแล้ว ทีเนี้ยมาคาดหวังกันในเรื่องของรสชาติครีเอทีฟมาแน่นอน สุดท้ายครีเอทีฟมาถ้ารสชาติไม่ตามก็จบ
บอลกำลังนำสาหร่ายมาวางเตรียมห่อกับแซลมอนที่หมักเอาไว้ เมื่อสาหร่ายกรอบๆโดนกับตัวเครื่องหมักทำให้สาหร่ายนุ่มขึ้นและทำให้สาหร่ายห่อติดกับเนื้อปลาแซลมอนได้ดียิ่งขึ้น
คิดว่าเอกลักษณ์ที่เป็นของบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเสิร์ฟอาหารไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของซอสหรืออาหารเนี่ยคือบอลก็จะพยายามที่จะเปลี่ยนรูปแบบหน้าตาของมัน ไม่ว่าจะเป็นทำในรูปแบบของซอสจากน้ำแกงข้นๆเป็นแค่ซอสเล็กๆใช่ไหมครับอะไรเงี้ยคืออย่างวันนี้ผมก็จะมีอะไรแบบนั้นเหมือนกัน
ตอนนี้บอลก็เริ่มจัดจาน pre-main course แล้ว เป็นเมนูสลัดแซลมอนโมเสกเสิร์ฟเป็นสลัดสไตล์ญี่ปุ่น on top ด้วยคาเวียร์ที่ทานรวมกันแล้วจะให้ความรู้สึกสดชื่นยิ่งขึ้น
อันนี้ยังคอร์สแรกอยู่พี่แต่คอร์สสองก็ใกล้เสร็จแล้วคอร์สสองน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วถึงเวลาแค่ลงจานแล้วก็คลุกอย่างเดียว
คอร์สที่สองทำเป็นแกงปูใบชะพูแต่ว่ามาในรูปแบบใหม่ก็คือทำเป็นลาวิโอลี่ก็คือห่อใบชะพูห่อปูแล้วก็ใส่ชีสลงไปชีสมอสซาเรลล่าที่ทางโจทย์ให้มาเป็นข้างในเป็นปูเป็นใบชะพูไปผัดกับพริกแกงใส่อ่องปูนามันปูลงไปแล้วก็ใส่ด้วยชีสมอสซาเรลล่าลงไปแล้วก็มาห่อ ครับแล้วก็เสิร์ฟกับซอส แกงปูใบชะพูเหมือนกันอ่าแล้วก็มีปูนิ่มกับใบชะพูทอด top กรอบๆอีกทีหนึ่งถ้าเป็นอาหารยุโรปมันจะเป็นเรียกว่าจานพาสต้าเหมือน appetizer เราก็มี pre-main pre-main เป็นพาสต้า
ใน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 ทุกการแข่งขันมันคือเหมือนแบบเป็นเป็นเกมอย่างหนึ่งที่เราจะต้องสู้ยิบตามไม่ว่าคนนั้นเป็นใคร เรากำลังหาแม่ทัพจะไปไปรบในทีมเราเธอช่วยสู้กันแต่อย่าถึงขั้นตายแต่ต้องมันจะมีไม้ตายที่จะเอาชนะกันได้
จานของทีมสีขาวนำเสนอในส่วนของแซลมอนโมเสสค่ะ ทีมสีขาวได้นำตัวแซลมอนนะคะ ไป marinate กับตัวโชยุค่ะ แล้วก็ห่อด้วยสาหร่ายค่ะ แล้วก็ on top ด้วยคาเวียร์และส่วนสี ที่อยู่ในหลอดนะคะ จะเป็นน้ำมันพริกค่ะ แล้วก็ตัวซอสนะคะจะเป็นโชยุ dressing ขิงเลมอนค่ะ ส่วนจานของทีมสีดำนะคะ จะเป็นลาวิโอลี่เกี๊ยวปูค่ะ แล้วก็ทานคู่กับปูนิ่มทอดใบชะพูและซอสแกงปูใบชะพูค่ะ
พี่แต่งคะได้ชิมแล้วสองคนนี้เหมาะกับเป็นคู่ชิงกันหรือยังคะ
ยังค่ะ ยังไม่เหมาะสมกับการเป็นคู่ชิว เสียใจเน่ๆ
น้องครูสีดำยังไม่สามารถจะตีตื้นความประทับใจขึ้นมาได้
อืม สีดำเขางวดจนเคี่ยวจนมีความเผ็ดและมีความเข้มขนาดพยายามกินทุกอย่างรวมกันเพื่อให้กลบความเผ็ดรู้สึกว่ารสชาติเนี่ยเขาเขาหนักไปทางเผ็ดต่อให้เขามีอะไรเข้ามา support ในขณะที่จานสีขาวอ่ะเข้ามาพร้อมกับความสดชื่นพี่จอยแซลมอนเคเวียร์หรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยทุกอย่างมันลงตัวกลมกล่อม
ค่ะ
มันเหมาะสมกับการเป็นจานที่สองสำหรับแต่งนะชนะน็อกหมัดที่สองแล้วนะ พี่จะโกรธหนูไหมถ้าหนูจะบอกว่าหนูคิดถึงชานนท์น่ะ ทำไมอ่ะ เพราะหนูรู้สึกว่า สีดำอ่ะ วันเนี้ย เขาไม่เหมาะที่จะมาเป็น คู่ท้าชิง ซึ่ง มันมีทั้งหมดสี่จาน ความรู้สึกหนูอะ โดนน็อกไปสองจานแล้วนะ เหลืออีกเหลืออีกสองจานหรือสองหมัด ถ้าเขาตีตื้นขึ้นมาไม่ได้คือตุยเลยนะ
อันนี้ต้องเรียกว่าได้แรงออก
อ่า
อันนี้ร่อยแรงคือเป็นใต้ซึ่งเขาพลิกกลับมาได้
ค่ะ
สำหรับคนที่ชอบอาหารรสจัดๆแบบนี้นะความอร่อยของจานนี้ถ้าเป็นคนกินรสจัดๆได้เค็มได้เผ็ดได้เราถือว่าอันนี้แหละโอ้ย
ผมรู้อยู่แล้วเจคิมต้องชอบจานนี้เจคิมชอบแกงกะทิรสมือผมหน้าตาเหมือนจะแบบ ฝรั่งเหมือนจะจืดๆอ่ะเออแต่กินไปคือแบบพุ่งแน่
ส่วนสีเนี้ยกินเข้าไปมันชื่นใจเหมือนอากาศเย็นๆประมาณสักสิบสององศามาแตะแถวผิวเราอะ เข้าไปอยู่ในคอเราแบบโอ๊ยตายเป็นการฟอกความอร่อยในลิ้นเรา
เอ่อตัวแซลมอนโมเสสเนี่ยครับตอนแรกคิดว่ามันจะเพื่อความสวยงามอย่างเดียวเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอแซลมอนกับสาหร่ายเนี่ยมันมาเจอกันแล้วกินไปเรื่อยๆเนี่ยครับมันมีความอูมามิมันดีมากเลยครับชอบมากๆแต่สำหรับผมอยากจะติว่าตัวน้ำสลัดเนี่ยยังไม่ได้มีมิติมากแล้วก็ตัวผักเนี่ยครับให้มาเป็นชิ้นใหญ่ไม่ใช่ bite size อันนี้น่าจะผิดกฎของการทำ fine dining เลยส่วนอันนี้เอ่อตัวแกงปูเนี่ยครับ ถ้าจานถัดๆไปมันแรงๆแบบนี้เนี่ยก็เป็นการเปิดคอที่สองได้ดีแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าแกงอ่ะมันแรงไปจนทำให้เราลาวิโอลี่เนี่ยอร่อยนะครับแล้วก็ทำตัวแป้งทำไส้ได้ดีมากเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วได้แต่รสชาติแกง เพราะแกงมันนำไปไกลมากมันทั้งเผ็ดทั้งข้นทั้งมันแบบจนจนมันกลบทุกอย่างไปหมดเลยครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วรวมๆแล้วจานนี้เนี่ยครับรสชาติดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ผมยังคิดว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่ชิงที่เหมาะสมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เราดูเนี่ยเอ่อเทคนิคมาเยอะจริงๆฝีมือมีแน่นอนแล้วก็เข้าใจถึงหลักในการทำอาหารสำหรับการเสิร์ฟใน chef's table
ครับผมสำหรับสองจานนี้นะครับในขอที่สองนะครับต้องบอกเลยว่า สีขาวก่อนเขาไล่ระดับได้ดีครับสำหรับจานนี้ก็คือการนำสลัดก็คือ play safe เนาะแบบอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากคือไล่เบาๆเข้ามาก่อนแล้วก็อย่างที่ ฟังบอกนะครับว่าตัวน้ำสลัดเขาอาจจะแบนนิดนึงแล้วก็ติดที่ รสอาจจะจัดไปนิดนึงสำหรับสลัดจานนี้แต่กินแล้วรู้สึกสดชื่นดีครับแต่อาจจะหนักหนักความรสจัดไปหน่อยสำหรับจานสีดำเนี่ยตัวแผ่นแป้งอร่อยมากดีมากไส้อร่อยแต่ต้องบอกนิดนึงว่า เขาเล่นรสหนักขนาดนี้ในจานที่สองอ่ะ จานที่สามจานที่สี่ต้องเอาจานนี้ให้อยู่ สีดำอร่อยจริงแต่สีขาวเข้ามาถูกเวลามากกว่าถ้าเข้ามาในช่วงเวลาที่ถูกอ่ะจะเป็นจานที่ดีมากๆ
พอเราไม่ได้ไป present เนี่ยกรรมการอาจจะไม่ไม่ได้เข้าใจสิ่งที่เราอยากจะสื่อเขาอาจจะไล่ลำดับจากรสชาติอ่อนไปหารสชาติสูงแต่เขาไม่ได้ไม่อาจจะไม่รู้ว่าเราอยากให้เขาสนุกในการทานแบบไม่ได้ว่าค่อยๆไล่รสชาติเราอยากให้มีความจัดจ้านแล้วก็ drop ลงมาแล้วก็ขึ้นไป peak แล้วก็จบแบบสวยๆ
ถ้าเกิดเปรียบเทียบอาหารเป็นผู้ชายนะคะ สีขาวนะคะ ก็คือเขาเริ่มบอกตัวตนของเขามาแล้ว จากเมื่อกี้ที่เขาค่อย ๆ แบบว่าโชว์นิดนึง แต่ตอนนี้เขาแบบว่าโชว์ขึ้นมาแล้ว เราเห็นถึงความแบบขี้เล่นของเขาบ้าง มีความ refresh อร่อยค่ะ แล้วก็ชอบที่มีคาเวียร์กับสาหร่ายกินง่าย รู้สึกว่าทุกอย่างสำหรับฉันนะลงตัวเลยค่ะ ส่วนสีดำนะคะ เป็นผู้ชายไฟแรง ที่เขาแบบว่า so hot เลย come home with me
ถอดมาแล้ว
เขาถอดหมดแล้วเขาอยู่ๆอยู่ๆเขาก็ถอดมาเลย เราก็แบบว่าหุยเราดูเรียบร้อยไปเลยสำหรับคนนี้ รู้สึกว่าเขาน่ะทำตัว แป้งมาดีมากทุกอย่างอร่อย ตัวแกงแรงค่ะ คือ taste นำมามากค่ะแต่ถามว่าอร่อยไหมร้อนแรงมากค่ะ
ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนกำลังทำเมนู main course ซึ่งบอลเริ่มจากการทำซอสมัสมั่นในเมนู squid ink ซอสมัสมั่น ส่วนบัสเริ่มจากการทำข้าวผัดมันกุ้งและนำกุ้งไป grill บนกระทะในเมนูกุ้งแม่น้ำผัดมันกุ้ง
อ่าเพราะว่าตัวมันกุ้งเนี่ยมันจะทำให้เลี่ยนแต่มีมันแก้วดองมีหอมดองเปรี้ยวๆเนี่ยมันจะตัดเลี่ยนได้
ครับก็อันนี้บอลกำลังเอ่อเช็ค consistency ความข้นหนืดเนาะแล้วก็เช็ครสชาติของตัวซอสมัสมั่นหมึกดำของเรานะครับทำขึ้นเหมือนเป็นพวก paste sauce เหมือนที่บอลทำในหลาย อี พี ที่ผ่านมาแต่ว่าอันนี้เราใช้เป็นพริกแกงมัสมั่นกับพริกแกงแดงเพิ่มเข้าไปนะครับก็ซอสแบบนี้จริงๆแบบเทคนิคอะไรเงี้ยพี่บัสเขาไม่รู้จักหรอกทำไม่เป็นหรอกเขาเลี้ยงลูกไงก็ ต้องได้แล้วแหละหนึ่งล้านอะผมอะ
ซี โอ ที สิบ บอลวันนี้ดูมั่นใจในฝีมือตัวเองเอามากๆเลยนะครับทำไปชิลไปท่าทางคงจะซ้อมมาอย่างดี
คอร์สที่สามก็จะเป็นตัว main course บาสใช้กุ้งแม่น้ำเป็น main course หลักเพราะว่าจริงๆก็แอบคิดมาแล้วว่าพี่คิมเนี่ยไม่ทานเนื้อก็เลยเลือกเป็นกุ้งทอดเกลือแล้วก็เอามันกุ้งไปคลุกกับข้าวจากโจทย์หลักเนาะ
อันนี้เป็น breadcrumb ครับเป็นเกล็ดขนมปังที่บอลมาผัดกับน้ำมัน smoked pancetta แล้วก็มีเป็น smoked bacon ด้วยเดี๋ยวพวกของกับพวกนี้ก็จะไปอยู่บน เนื้อวัวที่เป็นเนื้อวัวซูวีของเราในจาน main course black ink มัสมั่นนะครับเพิ่มความกรอบเพิ่มความหอม แล้วจะใส่เป็นสมุนไพรของต่างประเทศกับของไทยเป็นพาสลีย์นะครับเป็น parsley Italian parsley กับเป็นผักชีของคนไทยนะครับเพิ่มกลิ่นความหอม ก่อนเสิร์ฟสิบนาทีเราเข้ามาทอดแล้วแล้วเสิร์ฟ main course เลยครับอันนี้มันมีเนยอยู่ค่อนข้างเยอะแม้เดี๋ยวมันแตก อันนี้เป็นเมนูที่สามครับ อันนี้เป็นเนื้อครับเป็นเนื้อวัวไทยวากิวซูวีเรียบร้อย นี่เป็นตัวเกล็ดขนมปังที่เราทำเมื่อกี้เนาะที่จะมีตัวน้ำมัน smoked bacon smoked pancetta นะครับแล้วก็เป็นสมุนไพรต่างประเทศไอ Italian parsley นะครับแล้วก็จะเป็นผักชีไทยบ้านเรา เพิ่มความกรอบความหอมแล้วจะปรุงรสชาติด้วยพาร์เมซานชีสนะครับตบท้ายด้วยพริกไทยโรยนิดหน่อย ถ้าย้อนกลับไปแก้อะไรได้ไหมบอลบอลไม่แก้เลยครับบอลคิดว่าวันนี้บอลคิดทุกอย่างมาดีหมดแล้วมันเป็นไปตาม plan แล้วก็ตาม สิ่งที่บอลต้องการจะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหรือว่าเนื้อสัตว์หรือตัวแป้งหรือซอสอะไรก็ตามนะบอลบอลไม่ไม่แก้เลยครับถึงแม้ว่า ถ้าเกิดรู้ผลว่าบอลได้ที่สองแล้วมีโอกาสให้ไปแก้บอลไม่บอลรู้สึกว่าบอล happy กับมันแล้วครับ
Chef on Train.